เพื่อนเราจะมาเล่าเรื่องคำสมาสสนธิให้ฟังอ่ะนายรู้จักปะ
เฮ้ยเฮ้ยเคยได้ยินใช่คำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตปะ
เฮ้ยใช่ใช่ใช่
แต่อยากรู้อีกอะใกล้สอบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คำสมาสมันใช้ท่านั่งปะ
นั่นคัสมา
อ๋อ คำสมาธิที่เขาอยู่คุ้มกัน
นั่นบอดี้การ์ด
อ๋อจังหวัดที่อยู่แถวภาคกลาง
นั่นจังหวัดตราด
อ๋อ ผักที่เอาไว้ต้มสุกี้
นั่นมันผักกาด
ที่มันเจ็บ
นั่นมันมีดบาด
ๆอ๋อ แล้วไงต่อ
อ๋อมาเข้าเรื่องดีกว่าคำสมาสต้องไปจากหลังไปข้างหน้าอักษรและศาสตร์อันมีความหมายว่าวิชาว่าด้วยตัวหนังสือและวาจาท้ายศัพท์ตัวแรกห้ามใส่สระอา
ผิดปะ
ฮะ
ผิดปะ
เออใช่
อ้าวเมื่อกี้บอกผิดเลยบอกว่าไม่ผิดไง
เฮ้ยคืองี้ มารยาทแห่งการสนทนาเมื่อกี้พูดผิดจากสระอะเป็นสระอาถ้านายมีความรู้นิดนึงใส่ใจคนเล่านิดนึงนั่งเงียบวินึงทำแบบนี้ไม่เกียรติคนเล่าคนนั้นก็จะเศร้าใจเขาก็จะเน่า
นายเศร้าเหรอ
ล้อเล่นอ่ะ
เราเล่นจะเป็นนมเปรี้ยวป่ะ
นั่นบีทเกน
อ๋อที่มันเป็นเครื่องเล่นดีวีดี
นั่นมันโซเคน
อ๋อสัตว์ที่มีหนามคมคม
นั่นมันตัวเมน
อ๋อเสือซิงเกิลดังของพี่ติ๊ก
นั่นออกมาเต้น
เอาหายใจ
นั่นออกซิเจน อ๋อ ให้เราเล่าได้ยังเล่าสมัครเมื่อกี้พวกนายก็ไม่ฟังเอางี้ละกันเล่าอีกนิดละกันสมัครมันชอบอ่านออกเสียงระหว่างคำส่วนใหญ่ลงท้ายด้วยศาสตร์ภาพภัยกรรมเกิดจากคำมูลตั้งแต่สองคำเข้าใจยัง
เฮ้ยเข้าใจเจ๋งว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมีสนธิอีกนะ
เรียนเลยละกัน
ดีมากจะได้มีความรู้ไปสอบวันจันทร์ไง
เริ่มได้ยัง
เอาเลยละกัน
โอ้โหสุดยอด มึงนี่แม่งอัจฉริยะว่ะการวางแผนมึงแม่ง genius genius ที่เวลาเครียดๆป่ะ
นั่นมันซีเรียส
อ๋อตอนที่ขอพรแล้วจะพูดป่ะ
นั่นมันอมเพียง
อ๋อ เวลาที่มันวังเวงมากๆป่ะ
นั่นมันเงียบเชียบ
อ๋อ ที่เป็นคำสมาสชนิดหนึ่ง
นั่นมันค
คำอะไรวะ
ำสนธิ
มันคืออะไรไหนสอนหน่อยสิ
มันคือการผสมบาลีสันสกฤตศัพท์ประกอบไว้หน้าศัพท์หลักไว้หลังอันนี้เหมือนสมาต้องแปลจากข้างหลังถ้าเป็นสระสนธิศัพท์ตัวหลังก็จะขึ้นต้นด้วยออ่างการสนธิมีอยู่สามอย่างมีพยัญชนะสระและนฤตหิตตัวอย่างเช่นสมาทานจินตนาการสัมมานาจารวิทยาการคณาจารย์ภัตตาคารธนาคารและหัตถาจารย์
พูดอะไรวะ เยอะจัดกูจำไม่ได้ กูไม่รู้จักสักคำเลย
มึงจะสอบวันจันทร์แล้วมึงจำไม่ได้อีกเหรอ
กูทำไงดีวะเนี่ย แม่จ๋าหนูไม่อยากสอบตกปีนี้หนูก็เรียนม.6 หนูไม่อยากซ้ำชั้นตอนม.6
บอกแล้วให้หัดท่องจำ ให้ไปอ่านหนังสือจำคำจะได้มีความรู้ไปทำข้อสอบ
ยอมแล้วครับเพื่อน มีตังค์ให้ยืมไหม
ไปขอซันตาคลอส
ซันตาคลอสนี่มัน
เล่นมาดิ ตอนนี้มึงจะสอบแล้ว มึงเล่นเลยดิ ตกแน่
ไม่เอาละครับ
มึงเล่นดิซันตาคลอสอะ
ซันตาคลอสที่ตัวม่วงๆปะ
นั่นมันธานอส
อ๋อ ที่มันเป็นเสื้อจระเข้
ปะนั่นมันลาคอส
อ๋อ เวลาที่ฝรั่งตกใจปะ
นั่นโอ้ my god
อ๋อ
มึงมาเล่นอะไรวะเนี่ยมึงไปอ่านหนังสือไป มึงมาเล่นอะไรก็ไม่รู้ ครูบอยออกข้อสอบยากนะเว้ย ไอแดนอ่านทั้งวันแล้วเนี่ย
โอเคครับเพื่อน อ่านก็อ่าน